รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับช่อง T Sport Channel นะครับอยู่พี่เชาชาวลิตยอมดอนและทีมงานลูกหนังติดล้อ สปอร์ต TV นะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้านะครับหรือว่าจะเป็นกีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านกีฬาอื่นๆนะครับมีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีการจัดการแข่งขันก็ฝากกันมานะครับหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ที วี สี่ศูนย์หกนะครับอยู่กันตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับช่อง T Sport Channel นะครับวันนี้ขอบสนามของเรานะครับไปนั่งพูดคุยกับโค้ชคนรุ่นใหม่นะครับโครงการของโรงแรมเมเปิลนะฮะแถวย่านบางนานะครับโครงการนี้เขาบอกว่าจะยั่งยืนเพื่อเด็กตัวน้อยๆนะครับอายุแค่ เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นเองครับและก็ต้องติดตามดูนะครับว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับเราเอาใจช่วยนะครับพี่เชาไปนั่งพูดคุยกันมาแล้วนะครับที่สนามซ็อกเกอร์โปบางนาไปติดตามกันครับ โค้ชบีจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเคยทำลีกอาชีพ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเป็นทีมอะไรฮะ
อ๋อทีสามกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ
อืมโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรครับ
เป็นโครงการของโรงแรมเมเปิลครับ เราได้ผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารผู้สนับสนุนใจดีครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นของโรงแรมเมเปิลครับ
อืม
โครงการนี้ครับ
คือเจ้าของให้โอกาสน้องๆเด็กๆโรงแรมดังกล่าวเขาตั้งอยู่ไหนครับ
ใช่ครับ ตั้งอยู่ตรงบางนาครับ ตรง
ใกล้ๆสนาม
ไม่ไกลจากนี้ครับใช่ครับ
ไม่ไกลจากตรงนี้นะนะฮะ
ตรงวัดศรีเอี่ยม
สี่เอี่ยมอ๋อผู้บริหารให้แนวทางแบบไหน
ใช่ ก็คือแนวทางของผู้บริหารก็ คือโครงการนี้คือตอนแรกเราก่อตั้งขึ้นมา ทางผู้บริหารก็ได้เห็นถึงความสำคัญของเด็กๆเยาวชนนะครับคือว่าให้ได้มีการพูดกับทางทีมงานสตาฟโค้ชว่าเนี่ยได้มุมมองกับเล็งเห็นของเล็งเห็นของเด็กเยาวชนว่าน่าจะมีโอกาส ในด้านกีฬาฟุตบอลมากกว่าครับ
อืม
ก็เลยว่าสนับสนุนในโครงการนี้ครับ
อืมอ่ะเจ้าของโรงแรมก็ต้องขอบพระคุณด้วย
ครับ
นะครับมารับรู้ถึงทีมงานนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เล่าประวัติให้ฟังครับโค้ชคนแรกชื่ออะไรนะครับ
โค้ชไมค์ครับ
โค้ชไม้
ครับ
อ่าเคยเล่นฟุตบอลที่ไหนบ้างครับ
ก็ เคยแค่แบบเล่นฟุตบอลโรงเรียนครับแต่ไม่ถึงเป็นระดับอาชีพครับก็คือไปไม่ถึง
อืม
ไปถึงตอนนั้นก็คือพัดพัดผ่านมาเป็นทหารครับ
เป็นทหาร
คือครับเป็นเป็นรับราชการทหารครับ
อ่า
คือเวลาว่างก็จะมาสอนฟุตบอลเด็กกับพัฒนาฟุตบอลเด็กๆครับ
อืม หน้าที่ที่รับรับผิดชอบจากทางด้านโค้ชบีไปฝึกอะไรน้องๆ
ก็คือจะแบ่งแยกเป็นชุดครับบางทีก็สลับกันเป็นโค้ชวีจะเป็นชุด ก็คือแบบคอย support ครับคอยแบบว่าคอยดู ดูว่าเด็กๆการซ้อมรูปแบบการซ้อมไงครับแล้วก็โค้ชวีก็จะคอยแบบว่า support ว่าเพิ่มเติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
อืมอ่ะโค้ชใหม่มาที่โค้ช
คร่าวๆ
คิวครับผม
โค้ชคิว
ครับ
นะฮะ เล่นฟุตบอลที่ไหนครับโค้ชคิว
ผมเคยเล่นตอนเด็กๆครับเป็นเยาวชนของพนักงานยาสูบครับ
โอ
ครับผม้ แล้วตอนนี้มันก็แบบเหมือนทีมไม่ทำต่อไปอ่ะก็เลยไม่ได้เล่นแล้ว
กี่ปีแล้วฮะพนักงานยาสูบ
ผมไม่ทราบว่ามันนานแล้วอะ
อืมตอนนั้นเป็นเยาวชน
ครับผม ใช่เป็นเยาวชนครับ
พนักงานยาสูบอยู่แถวคลองเตยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนั้น
แต่เราไม่ได้สูบบุหรี่นะ <laughs> มองมองนะ
ไม่ไม่ครับ
พนักงานยาโรงงานยาสูบแล้วนึกว่าแหมคือทุกคนเลิกสูบบุหรี่มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะ แล้วประสบการณ์ฟุตบอลเยาวชนล่ะครับมีรายการอะไรบ้าง โค้ชคิว
ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นขนาดนั้นนะครับพอดีว่าผมเข้าไปไปฝึกซ้อมไม่เฉยแล้วแบบเหมือนทางที่บ้านเขาก็แบบ
อืม
ให้กลับมาเรียนดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมก็เลยยัง
ตอนนี้หน้าที่ของโค้ชโค้ชคิว ส่วนไหนของน้องๆเยาวชน
ก็เป็นของเด็กชุดประมาณสิบสองปีครับประมาณนี้แล้วก็คอย
อืม
cover จากโค้ชวีโค้ชไมค์และโค้ชไกด์อีกทีหนึงใช่ครับ
อืมอ่านั่นเป็นโค้ชคิวนะครับมาที่โค้ช
ไกด์ครับผม
โค้ชไกด์โค้ชไกด์ครับประสบการณ์ฟุตบอลเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เคยเป็นนักเตะของสิงห์บุรีบางระจันนะครับ
โอ้เหรอฮะ
สองพันสิบแปด
จังหวัดสิงห์บุรีเลยปีไหนนะฮะ
ครับผมสองพันสิบแปดครับผม
สองพันสิบแปดตอนนั้นคือยังไงครับตำแหน่งที่เล่น
เล่นเป็น stopper ครับ
เปิดไอ้หวด <laughs> อ่ามาที่โค้ชบีครับประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลของโค้ชบี
ก็ผมเล่นสูงสุดก็คือตอน ราชประชาครับ
อืม
ไปได้งาน ได้งานเอ่อแบงค์ แบงค์ไทยพาณิชย์
เป็นนายแบงค์นาย
ใช่ครับพอได้แบงค์ปุ๊บ พอดีทางผมจบกรุงเทพกรุงเทพคริสเตียนนะครับแล้วก็ทางอาจารย์ประจักษ์เวียงสงอาจารย์ณรงค์ตาบดีได้โทรมาบอก
อืม
บอกว่าต้องการโค้ชเข้ามาคุมหอที่โรงเรียน
อืม
ผมก็ตัดสินใจเลิก
ตอนนั้นอายุ
ออกจากแบงค์
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ
โอ้โห
เลิกเล่นเร็วครับ
อืม ตัดสินใจมาเป็น
ก็มา
คนสอนบอลเลย
มาเป็นโค้ช
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับ
อืม อ่ะทีนี้เราพูดถึงโครงการดังกล่าวนะครับ พูดถึงการฝึกซ้อมของทุกวันพุธวันพฤหัสเนี่ย แล้วเรามีโครงการส่งแข่งที่ไหน เห็น
ก็
มีเป็นลักษณะไปมีร่วม
มีมีร่วมครับก็คือช่วงแรกที่เราส่งแข่งก็เราจะลองดูวัดมาตรฐานของน้องๆว่าเป็นไงบ้างแล้วก็อยากจะอยากดู academy อื่นๆที่แบบว่าในรุ่นของน้องเนี่ยเก้าปีเนี่ยว่า ตัดทิศทางความสามารถเป็นไงบ้างครับเพราะถ้าเราส่งแข่งปุ๊บเราจะเห็นความสามารถของเด็กๆแล้วก็เราสามารถเอากลับมาพัฒนาน้องๆใน academy ของเราครับก็เลยส่งแข่งแต่คือส่งแข่งไม่ได้ส่งแข่งตลอดครับจะเน้นในการซ้อมพัฒนาเพื่อแก้ไขครับ ส่งแข่งบางรายการที่ใหญ่ๆครับ
เรามีเด็กรุ่นขนาดไหน อายุ
คือตอนนี้ที่มีก็มีรุ่น ต่ำสุดก็คือเก้าปีครับ
อืม
เก้าปีสิบปีสิบสองปีสิบสี่ปีแล้วก็สิบหกปีครับทีมงานจะมีสิบคนครับตอนนี้ติดภารกิจ <laughs> ก็คือถ้าเป็นเฮดใหญ่จริงๆก็เป็น
สิบคน อ่า
โค้ชก้าครับวิทยาลอดทอง
โค้ชกล้า โค้ชกล้า
จะเป็นคอย cover ดูแลน้องๆในทีมทั้งหมดครับ
อ่า อ่าอ่าดูภาพรวม
ใช่ครับ
โค้ชกล้ามานะฮะ แต่มาสายนะครับ
เราโชคดีครับได้ที่เปิดคัดมาแล้วก็แบบว่า ได้น้องๆที่แบบว่ามีพื้นฐานในทางด้านฟุตบอลค่อนข้างจะโอเค
อืม
ก็คือเราก็จะมาเพิ่มเติมในถึงพวกแบบระบบอะไรพวกนี้ครับให้ให้น้องเขาดียิ่งขึ้น แล้วก็พวกเราก็จะเน้นไม่ได้เน้นบอกน้องๆจะเสมอว่าไม่ได้เน้นแค่เรื่องกีฬาเดียวเรื่องเรียนให้ควบคู่ไปด้วย เพราะว่าส่วนมากแล้วนักฟุตบอลก็โอกาสที่สำเร็จในอาชีพมันก็ค่อนข้างจะน้อย
อืม อืม
เราก็จะเน้นบอกว่าต้องเรียนควบคู่กับฟุตบอลด้วยเพื่อ เพื่อแบบว่าสมมติว่าถ้าเราไปไม่ถึงสุดของนักฟุตบอลก็จะมีเรื่องการศึกษาไว้ใน support ไว้ในสำรองครับ
เพราะว่าจะให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าในการเป็นโค้ชก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องยากก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องอยู่ในภาคสนามหน้างานถ้าเป็นโค้ชแบบ เขาเรียกว่าโค้ชแบบ ตามโพสตามเฟซตามอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่เป็นโค้ชได้ครับต้องต้องอยู่ที่สนามภาคสนามถึงจะเรียนรู้ได้ครับ
อืม อืม คือบางครั้งก็ต้องทำให้เด็กเห็นนะ
ใช่ครับ
ผมมองกันนะ ทีถ้าเกิดว่าเอาเอาตรงถ้าพี่ชอบเป็นโค้ชใช่ไหมก็นั่ง
นั่งชี้
ชี้มันคือมันไม่เห็นภาพแต่อย่างไกด์ก็ต้องเตะให้ดูเตะให้เป็น
ครับ ใช่ครับ
สาธิต
ใช่ไหมคิวก็ต้องเตะไมค์ก็ต้องเตะให้เป็นมงให้เป็น
ครับ
ใช่ครับ
ผมผมคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นเป็นรุ่นใหม่แล้วเพราะเด็กมันมัน เขาเรียกอะไรโซเชียลดูเอ๊ะเป็นอย่างนี้ทำไมโค้ชไม่ทำให้ดู
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะทีนี้พอรวมกัน รวมกันเยอะๆนะครับ มีโค้ชกล้ามีผู้บริหารต่างๆเนี่ยเป็นไงครับบรรยากาศเอาโค้ช
ก็ตอนนี้บรรยากาศเป็นเป็นในทิศทางที่ดีครับเพราะว่าเราได้ ผู้สนับสนุนที่ดีคือทางโรงแรมเมเปิลครับก็ทิศทางตรงนี้ก็คือทั้งเรียนก็เรียนฟรีเรียนฟุตบอลฟรีกินฟรีนอนโรงแรม
อืม
หรูกินหรูเพื่อแม่กินหรูอยู่สบายครับ
อืม
คือถ้าอยู่ตรงนี้ครับ
โดยรวมตอนนี้ก็ทางสปอนเซอร์ก็ support แทบจะทุกอย่างครับถือว่า
อืม
ถ้าเทียบว่าถือว่า ระดับ
มืออาชีพเลยนะ
ถือว่า มืออาชีพครับถือว่า
มืออาชีพไหม
support ทุกอย่างเลยครับ
เออ
ทุกอย่างเลยเด็กคือแบบว่า พ่อแม่แค่เอาลูกมาส่งที่สนามทุกอย่างคือที่เหลือคือทางโค้ชทาง ทีมงานจะ support ดูแลทุกอย่างหมดเลยครับ
อืมอืม
ถือว่าว่า โอเคแล้วครับตอนนี้คือแบบว่า ถ้าเทียบกับ Academy อื่นผมว่าที่นี่ถือว่าระดับ
ใช่
เบอร์เบอร์ต้นๆของ
เออผมผมผมมองอย่างนั้นจริงๆใช่โค้ชคิวแล้วครับ
การ support ครับ
ครับผมก็คิดว่ามันก็พร้อมทุกอย่างนะครับก็น่าจะไม่
อืม
เสนออะไรไม่ต่างจากโค้ชไมค์กับโค้ชวีเลย
อืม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 อ่ะโค้ชไกด์แล้วครับเรามาเจอโอ้โหเอกชนแบบนี้นะครับที่ทุ่มเทในมุมมองของโค้ชไกด์
ครับผม
ก็ ทึ่งนะครับว่าเขาแบบว่า support ได้ ดีมาก
อืม
ก็คือผม ผ่านที่อื่นมาแบบว่าแบบไปแบบว่า รับรายวันอะไรเงี้ยก็ไม่เท่าขนาดนี้ครับ
อืม
ที่นี่แบบมืออาชีพ
อืม
ก็ตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดเลยคือ ตอนเรา รวมตัวกันมาครับ
อืม
เราก็ลองส่งแข่งดูใช่ครับรายการแรกคือเอารุ่นเก้าปีเล่นสิบปี
อ่าไปแบกน้ำหนัก
อ่าเราก็ลองดูเราก็สามารถผ่านเข้ารอบสองได้ตอนนั้น
อ๋อ
เราก็โอ๊ยโอเค
อืม
พอคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าในรุ่นตรงนั้นเป็นยังไงเราก็มาพัฒนามาฝึกซ้อมแล้วก็ไปส่งแข่งทีนึง
อืม
คือได้คว้ารองแชมป์
อืม
รุ่นเก้าปี
โอ
ค้รับ
รองชนะเลิศเลยนะ
ใช่ครับรองชนะเลิศก็ทางโรงแรมเปิ้ลก็
ไม่ธรรมดา
นำเด็ก ผู้ปกครองทีมงานสตาฟโค้ชไปไปเที่ยวพัทยาครับ
อ๋อ
คือเหมือนกับมาให้ ความสุขให้เหมือนกับน้องก็ซ้อมบอลมา
อืม
เหนื่อยแล้ว ก็คือให้น้องพักผ่อนบ้างครับไปทริปนี้ก็ จะไม่มีฟุตบอลคือไป
สัปดาห์นี้ไม่มีการเล่นการเตะ
ใช่ครับ
ไปพักผ่อน
พักผ่อนอย่างเดียวครับสัปดาห์นี้
ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ครับ
เวลาเราไปแบบเนี้ยเขามีอะไรรถมีรถให้มีอาหาร
คือทุกอย่าง cover หมดเลยครับ
โอ้
คือทั้ง ที่พักรถตู้รถอะไรคือมาเจอกันที่ให้โรงแรมแล้วก็ไปพร้อมกัน
โอ้โห เออ โอ้โห
support หมดทุกอย่างครับ
ตรงนี้เราซ้อมวันไหนบ้าง
พุธกับพฤหัสครับ
วันพุธกับวันพฤหัสบดี
ห้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ห้าโมงครึ่งถึง
หนึ่งทุ่มครึ่งครับ
นะฮะสนามนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่หลัง หลังเซ็นทรัลบางนาครับหลังสนามซักโกโปครับ
ท่านบางนา วันนี้มาไม่ครบ
ใช่ครับ
ขาดไปกี่คน
ขาดประมาณสี่คนครับ
สี่คนนะทีมงานโค้ชอะนะ
ครับ ครับ
อ่ะเป็นตัวแทนเลยครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ โครงการโรงแรมเมเปิลครับโครงการที่ให้การสนับสนุนกับน้องดีๆอย่างนี้ครับ
อืม
ก็ถ้าไม่มีโครงการเกิดขึ้นครับก็จะไม่มีพวกผมจะไม่มีน้องๆจะไม่มีผู้ปกครองที่ได้มาอยู่นี้ก็ขอบคุณทางผู้บริหารทางโรงแรมเมเปิลนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณน้องๆที่คือ เข้ามาเป็นส่วนร่วมหรือเป็นครอบครัวเดียวกับเมเปิลครับเพราะโรงแรมเมเปิลตอนนี้ก็เหมือนตอนนี้พวกเราเหมือนกันอยู่เป็นครอบครัวครับใช่ครับก็เลยขอบคุณ ทุกคนครับทุกฝ่ายครับ
อ่ะผมจะให้โค้ชใหม่นี่เป็นเหมือนเป็นพนักงานโรงแรมแล้วกัน โปรโมทให้เขาหน่อยว่าโรงแรมอยู่ที่ไหนมีอะไรบริการบ้าง นะครับไปมาสะดวกกับสนามบินอย่างไรเนาะลองลองที่ต่างว่าเป็นพนักงานโรงแรม
ครับก็ เรียนเชิญมาใช้บริการนะครับโรงแรมจะอยู่แถวๆตรง วัดศรีเอี่ยมนะครับ ตรงแถววัดศรีเอี่ยมก็ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิครับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเดินทางมาถึงครับ โรงแรมก็มีพร้อมทุกอย่างครับพร้อมต้อนรับทุกอย่างครับ
เบอร์โทรครับโรงแรม
ไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่คือทีมงานคนรุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็นโอกาส
ก็ ก่อน บางทีทางผู้บริหารไม่ได้มาเองครับเลยฝากมาให้มอบให้
นะ นะครับ อ่ามาดามเลยนะมาดามมาดาม
มาดามโป้ยครับ
มาดามโป้ยนะฮะก็
ฝากมาให้
ขอบคุณมาดามนะครับนะครับ
พี่ พี่พี่ชาวนะครับ
ขอบคุณมาดามนะครับที่มอบผ้าพันคอนะครับเดี๋ยวเราจะ ร่วมกันโปรโมทนะฮะอ่าเดี๋ยวได้ให้โค้ชใหม่ถือฝั่งนู้นอ่าถืออันนี้นี่นี่เลย
ด้วย
นี่ครับสวยงามครับขอบคุณมาดามด้วยนะครับก็ยังไงก็ โรงแรมเนี่ยโปรโมทไปแล้วนะครับโค้ชใหม่เบอร์โทรจำได้ไหมเบอร์โทรจำได้ไหมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวฝากอีกทีหนึ่งนะครับก็ห่างจาก สนามบินสุวรรณภูมิ
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
ครับ
ครับผม
นะครับติดต่อได้นะครับห้องพักต่างๆ
ครับ
โอ้ พูดภาพนี้อยากเห็นจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามีภาพ insert ให้ดูแล้วกัน
มีพร้อมทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ล่ำลาไปก่อนนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับขอบคุณทีมงานของ โครงการโรงแรมเมเปิลนะครับบางนานะครับนี่มาแค่สี่คนขาดอีกสี่นะครับขอบคุณโค้ชกล้าด้วยนะครับที่เป็น head ใหญ่นะครับวันนี้ก็ติดภารกิจนะครับรถติดอยู่ยังมาไม่ถึงนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศที่พูดคุยขอบสนามนะครับกับทางด้านทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับของโครงการโรงแรมเมเปิลนะครับย่านบางนานะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวในเบรกสองเนี่ยนะครับนอกเหนือจากทีมงานโค้ชแล้วนะครับเราจะไปนั่งพูดคุยกับน้องๆเด็กๆนะครับที่เป็นจุดชนวนนะครับให้ บรรดาผู้ปกครองนะครับหรือว่าผู้สนับสนุนนะครับให้มาทำชุดนี้นั่นก็คือรุ่นเก้าขวบนะครับในเบรกสองกลับมาติดตามครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ